ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าไม้หนา มีเรื่องราวที่คนในหมู่บ้านพูดถึงกันมาอย่างยาวนาน เรื่องราวเกี่ยวกับเงาที่เดินตาม ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่ตำนานเล่าขาน แต่เป็นจริงอย่างที่หลายคนเคยพบเจอ วันหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อว่ามินปา เธอเป็นคนที่ชอบออกไปเดินเล่นตามป่าหลังบ้านเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ วันนั้น มินตาแต่งตัวเรียบง่ายและเดินเข้าไปในป่าทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลาย แต่เมื่อเธอเดินลึกเข้าไปในป่า ความรู้สึกผ่อนคลายกลับกลายเป็นความแปลกประหลาด เมื่อเธอรู้สึกว่ามีเงาใหญ่เดินตามเธออยู่ตลอดเวลา แม้จะหันไปมอง เธอก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่ข้างหลัง เงานั้นมีลักษณะคล้ายคน แต่กลับไม่มีรูปหน้า มินตาเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและรีบเดินกลับบ้าน แต่เงานั้นยังคงเดินตามมาติดๆ ยังไม่ลดละ จนมินปาถึงบ้าน เธอวิ่งเข้าไปในบ้านและปิดประตูแน่นหนา แต่เธอก็รู้สึกถึงมันอยู่ที่หน้าต่าง มินปาเห็นเงานั้นซึ่งยังคงยืนอยู่ที่นั่น รอคอยเวลา มินตาตัดสินใจโทรหาคนในหมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ ไม่นาน ชายแก่บ้านในหมู่บ้านที่ชื่อว่ายายิ้ม ได้ยินเรื่องราวและเดินมาที่บ้านของมินตา เขาบอกเธอว่า นี่คือเงาที่เดินตาม มันเป็นวิญญาณที่ไม่สามารถปล่อยวางได้ เขาแนะนำให้จิงตาทำพิธีล้างเคราะห์ โดยการจุดธูปและตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้วิญญาณนั้นได้ไปสู่สุคติ หลังจากทำพิธี เงานั้นก็เริ่มจางหายไปในทุกๆวัน และสุดท้ายมินตาไม่เห็นเงานั้นอีก แต่เธอได้เรียนรู้ว่าบางครั้ง สิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่จะเข้าใจได้ง่าย และวิญญาณนั้นอาจเป็นเพียงความทรงจำที่ยังไม่ถูกปล่อยวางให้หลุดจากโลกนี้ไป